สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณยายมีหน้าที่ช่วยเลี้ยง
จ้า
ครับผมแสดงว่าวัวทั้งคอกเนี่ยซื้อมาหมดเลย
ซื้อมาหมดเลย
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับคุณยาย
โอ้เยอะอยู่
เท่าไหร่ครับเยอะเนี่ย
ประมาณ <laughs> 200,000 กว่า
200,000 กว่าบาท
เพราะว่าซื้อช่วงมันแพงอ่ะ จ้ะ ซื้อช่วงมันแพงมันก็ เยอะอยู่
ครับผม
อันนี้ราคามันตกเนาะ
เคยเลี้ยงมาก่อนแล้ว
เคยเลี้ยงมาก่อนแล้ว
หยุดมา10 ปี
10 ปี
แล้วก็มาเลี้ยงใหม่ได้2 ปีครับผม
จ้ะ
เมื่อก่อนยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์ธรรมดานั่นแหละ
วัวไทยบ้านเรา
จ้ะบ้านเรา20 ตัว
20 ตัวเลย
จ้ะ
ข้อดีของวัวไทยบ้านนี่ที่เลี้ยงนี่เจออะไรบ้าง
ง่ายมากเลย มันขายง่ายแล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาเลย สวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านดูมะนาจ้ะ
ตำบล
ตำบลประดู
อำเภอ
อำเภอสนองทาบจังหวัดสุรินทร์จ้ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
จินตนาอินหอมค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ผู้ชมครับ นี่คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้ะ
สันไทยเลย
สันไทยเลยจ้ะ
ป่ะ ลงทุนเท่าไหร่ครับคุณยาย
สร้างคอกวัวก็หมดแสนนะ สร้างคอกวัวก็หมด100,000
สร้างคอกวัวหมด100,000 บาท
จ้ะ
ไหนๆเราลงทุนเป็น200,000แล้วคุณยายเนาะ
จ้ะ
ลองดูสักตั้งใช่ไหมคุณยาย
จ้ะ
ทำไมถึงว่าไงนี่ครับ
ก็ลงทุนไปแล้วเราก็ต้องหวังผลแหละ เลี้ยงไปมันไม่เสียหายอะไรหรอกเลี้ยงไป
ครับผม
จ้ะ
อันนี้เป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวได้เลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมสำหรับคนที่ซื้อมาค่อนข้างที่จะสูงเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับผม เลี้ยงไปเถอะนะครับ ยังไงมันก็ต้องคืนทุนแหล้วเนาะคุณยายเนาะ
ยังไงก็ต้องคืนทุนจ้ะ
แต่อาจจะช้าหน่อย
ช้าหน่อย
อันนี้คือวัวของคุณยาย
จ้า
เป็น วัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ไม่รู้เลยตาเขาไปซื้อ
อ๋อ
พันธุ์เขามันหรอก
ครับผม คุณยายมีหน้าที่ช่วยเลี้ยง
จ้า
ครับผม แสดงว่าวัวทั้งคอกเนี่ย ซื้อมาหมดเลย
ซื้อมาหมดเลย
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับคุณยาย
โอ้เยอะอยู่
เท่าไหร่ครับเยอะเนี่ย
ประมาณ <laughs> 200,000 กว่า
200,000 กว่าบาท
เพราะว่าซื้อช่วงมันแพงอ่ะ จ้ะ ซื้อช่วงมันแพงมันก็ เยอะอยู่
ครับผม
อันนี้ราคามันตกเนาะแต่ไม่เป็นไรเราเอาไว้เอา ขี้ฝุ่นขี้ฝอยมัน
โอ้ ถ้ามองอย่างนี้ ผมว่าเป็นสบายใจนะ
จ้ะ
คือลงทุนไป200,000 กว่าบาทเลย
จ้ะ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่าคุณยายคิดว่าอย่างนั้นก็ได้ขี้เนาะ
ได้ขี้ไปใส่นา
ครับผมถ้าคิดอย่าง
ดีกว่า เราเอาปุ๋ยเคมีนี่เราปุ๋ยเคมีเราก็ใช้น้อยๆพอ
ครับผม
จ้ะ
โอเคครับผู้ชมครับ แสดงว่าถ้าเรามองทุกอย่างเป็นปัญหาจะเลี้ยงไม่ได้เลยเนาะ
จ้ะ
แต่คุณยายมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา
มันไม่มีปัญหา
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
<laughs> เพราะว่ายายไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะมันก็พออันนี้เลี้ยงไว้ดูอย่างนี้แหละ
ได้ขี้ อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ถึงมันจะแพงก็ไม่เป็นไร
จ้ะไม่เป็นไรเพราะว่าเราลงทุน
ครับผม
ไปพลาดแล้วเนาะเราซื้อช่วงมันแพงอย่างนี้นะจ้ะ
ครับผม ครับผม คุณยายครับ คุณยายคิดว่าอีกสักกี่ปีถึงจะคืนทุนครับ
ก็3-4 ปีนั่นแหละ
คือคุณยายบอกว่าถ้าซื้อมาปุ๊บแล้วขายปั๊บยังไงก็
ยังไงก็ไม่ได้แหละ
ไม่ได้เนาะ
จ้ะ
แต่ถ้า
มันต้องใช้เวลา จ้ะ
อ๋อสักกี่ปีถึงจะพอเห็นกำไรครับคุณยาย
ก็ต้อง4 ปีขึ้นไปแหละ
4 ปีขึ้นไปเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าเลี้ยงวัวคือระยะยาว
ระยะยาว
ไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บขายปั๊บเนี่ย มันไม่ได้นะคุณยายเนาะ
มันไม่ได้ลูกมันจะโตเร็วขนาดนั้นบ่ถึงจะได้ มันต้องใช้เวลากว่าลูกมันจะโต
ครับผม
จ้ะ
แล้ววัวของคุณยายให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็กินธรรมชาติเลยบางครั้งแกก็มีหัวอาหารบ้างตาแกไปซื้อหัวอาหารให้มันบ้างอะไร
ครับผม
ก็อะไรนะเขาเรียกเกลือแร่อะไรให้ห้อย
อืม ครับผมแต่หลักๆก็เป็นหญ้ากับฟางเนาะ
จ้ะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
จ้ะ
ครับผมเห็นว่าตอนที่ซื้อมานี่ไม่มีหญ้าสักนิดเลยใช่ไหม
ตอนนั้นไม่มีเลย
ทำยังไงครับคุณยาย
ก็ไปวิ่งหาซื้อเขาเลย
ใช้เงินอย่างเดียวเลย
จ้าช่วงปีที่แล้วใช้เงินอย่างเดียวเลย
หมดค่าอาหารไปเยอะไหมคุณยาย
เยอะหมดเยอะเดี๋ยวปีที่แล้วหมดเยอะแต่ปีนี้สบายอยู่เพราะว่าปลูก
ทำไมเลยครับ
หญ้าไว้เยอะอยู่
อ๋อปลูกหญ้าไว้แล้ว
จ้ะ
กี่งานครับคุณยาย
6 ไร่
6 ไร่เลย
จ้ะ
ปลูกหญ้า6 ไร่
ปลูกหญ้า6 ไร่ที่ไร่แล้วก็ปลูกที่นาอีก2 ไร่
โอ้ คือไม่กลัวแล้วทีนี้
ก็ ไม่กลัวแล้ว
เจออุบัติเหตุเนาะ
จ้ะ
ปีที่แล้วนี่ซื้อหมดเยอะไหมคุณยาย
เยอะหลายหมื่นอยู่
หลายหมื่นเลย
จ้ะ ซื้อ
ครับผมพอเราเจอปัญหาอย่างนั้นปุ๊บแก้ปัญหาตรงจุดแล้ว
แก้ปัญหาเลยจ้ะ
ปลูกหญ้า6 ไร่ตอนนี้พอแล้วหรือยังครับคุณยาย
ปลูกหญ้า 6 ไร่ พอแล้วพอแล้วจ้ะ
จะบอกว่าได้ขายด้วย
ว่า ก็ขายด้วยแต่ขายไม่เยอะเอาไว้ให้วัวตัวเองมั่งขายนิดหน่อยจ้ะจ้ะ
ครับผม ขายเนี่ยได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือนเนี่ย
ก็ไม่ได้ขายเยอะขายพอคนอื่นเขาถามก็เกี่ยวให้เขาไปอย่างเงี้ยนะจ้ะ
อ๋อเห็นใจกันไปเนาะ
จ้ะ
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับตอนนี้จากผู้ประสบภัยเนาะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเนาะ
ขาย
ยังไม่เคยได้ขายเลย
จ้ะเลี้ยงไว้ก่อน
ตั้งแต่ลงทุนมา200,000 กว่าบาทนี่ยังไม่ขายเลย
จ้ะ เอาไว้ก่อน
ครับผม พอขายตอนที่มีราคาเนาะครับผมตอนนี้คิดว่าจะลดต้นทุนอะไรบ้างครับเลี้ยงวัวนี่
ก็ลดหัวอาหารแหละ
ลดหัวอาหารแล้ว
จ้ะ
พยายามไม่ซื้อของให้มันกินแล้ว
จ้ะ
ครับผม
ถ้ามีทุนหน่อยก็จะซื้อให้กันให้กินแหละเพราะว่าสงสารมันบ้างแหละ เนาะ
อ๋อ
มันจะได้มีอันนั้นบำรุงบ้าง
ครับผม
จ้ะ
แล้วเช้ามานี่ให้วัวกินอะไรครับคุณยายตอนเช้าเนี่ย
ก็ ตอนเช้าก็ กินหญ้าแหละ
กินหญ้า ตอนสาย
ตอนสายๆก็ไม่ได้กินหรอก จะกินช่วงบ่ายอีก
อีกที
จ้ะ
อ๋อไม่ได้ให้กินทั้งวัน
ไม่ได้ให้กินทั้งวัน
ทำไมไม่ให้กินทั้งวันครับคุณยาย
ก็ให้มันพักผ่อนบ้างอ่ะ
สำคัญไหม
ก็มันก็สำคัญแหละให้กินทั้งวันเราจะไหวเหรอ
อ๋อครับผม
ก็ต้องกินแค่2 ช่วงเท่านั้นแหละช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ก็จบแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
เราก็ดูแต่น้ำตอนนี้เราก็ดูแต่น้ำเราอย่าให้ขาดน้ำก็พอแล้ว
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
คือถ้าวัวได้พักผ่อนมันจะอ้วนเนาะ
จ้ะ
ถูกต้องไหมครับคุณยายอ๋อเพิ่งเริ่มต้นใหม่
จ้ะ จ้ะ
คือเคยเลี้ยงมาก่อนแล้ว
เคยเลี้ยงมาก่อนแล้ว
หยุดมา10 ปี
10 ปี
แล้วก็มาเลี้ยงใหม่ได้2 ปีครับผมเมื่อก่อนยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
จ้ะ สายพันธุ์ธรรมดาแหละ
วัวไทยบ้านเรา
จ้ะบ้านเรา20 ตัว
20 ตัวเลย
จ้ะ
ข้อดีของวัวไทยบ้านนี่ที่เลี้ยงนี่เจออะไรบ้าง
ง่ายมากเลย มันขายง่ายแล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาเลย
จ้า
ขายง่าย
ขายง่าย ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเพราะว่าพันเล็กเนาะ
ครับผม
สมัยก่อนได้เท่าไหร่แล้วก็เอาอยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
จ้า
วัวไทยบ้านเมื่อก่อนเนี่ย อยู่ได้สบายเลย
จ้า
ครับผม
ไม่เคยฉีดยาอะไรเลย
ไม่เคยฉีดยาด้วย
จ้า เว้นแต่ว่าพวกหมอ
และ
เขาฉีดแต่ละปีปีละครั้งน่ะ
อ๋อเราถึงจะฉีด
เท่านั้นแหละ เราไม่เคยรักษาอะไรเลย
ครับผม
จ้ะ
แล้วผสมเทียมแล้วคุณยาย
ไม่เคยแต่ก่อนไม่เคยผสมเทียม
ไม่เคยเสียเงินค่าผสมเทียมสักบาท
จ้ะ
อ๋อ
ปล่อยธรรมชาติเลย
แสดงว่าเลี้ยงวัวไทยบ้านเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยธรรมชาติเลย
จ้ะมันก็มีแหละอาหารเราก็พอมีทุนซื้ออยู่
คือตอนที่ซื้อมาได้ก็คือใช้เงินเลี้ยงอย่างเดียว
จ้า
ถูกต้องไหมครับ
จ้า เราก็ทุ่มเทกลัวมันผอมนะ
ครับผม
แล้วก็ทุ่มเทให้ทุกอย่างแหละหัวอาหารอะไรก็ให้มัน
กินดีอยู่ดีเลย
กินดีอยู่ดีเลยหมดเยอะอยู่ <laughs> จ้าหมดเงินไปเยอะอยู่
<laughs> ครับผม กับอาหารของวัวเนี่ย
จ้า
ตอนนี้คุณยายก็เลยวางแผนปลูกหญ้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
ครับผม เห็นว่าคุณยายกองไฟในคอกวัวสุมทุกคอกเลยเหรอ
แล้วก็ซุม3-4อันนั้นแหละจ้ะ3-4จุด
จุดอ๋อ ครับผม
สงสารมันนะ ยังไม่มีอันนี้
ครับผม
ครอบให้มัน
คิดว่าจะกางมุ้งเหมือนกัน
จ้าว่า
อ๋อ
คิดว่าจะกางมุ้งอยู่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ปีที่แล้วก็กางมุ้งให้นะ
คุณยายครับคุณยายมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
มันก็มีบ้าง บางครั้งเราก็ว่าไม่รู้ว่าเราอยากได้ไปทำไมเนาะเยอะแยะ
อืม
<laughs> แต่ตาบอกว่าเราเลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ แต่ตาก็ยังไหวอยู่
ครับผม
จ้ะ
คือเราก็บอกตัวเองเหมือนกันว่าจะเลี้ยงทำไมเยอะแยะใช่ไหม
จ้าเราก็ว่าจะเลี้ยงไปทำไมเยอะแยะ
ครับผม
แต่คิดบางครั้งเราก็คิดว่าเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นแหละ จ้า
อ๋อ
เพื่อจะแบ่งให้เขามั่งอะไรเงี้ย
ครับผม อันนี้คือขี้ควายเปียกๆเลยนะคุณยายเนาะ
จ้ามันไอ้เปียก
ใส่เยอะไหมครับคุณยาย
มันก็เยอะพอประมาณอยู่จ้ะ
ใส่ให้ท่วมหญ้าใช่ไหมครับ
จ้ามันจะได้ ไม่ลุกมันจะมีควัน
มันเราเน้นควัน
จ้า
อ๋อ
ไล่แมลงไล่ยุงอ่ะ
ครับผมแสดงว่าคุณยายไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
จ้า
เนี่ยผู้ชมครับ หนักเหมือนกันนะผมว่านะ
หนักอยู่
ประมาณนี้ทั้งคืนเลยเหรอครับยาย
จ้ามันก็
มันจะเป็นควันแล้วทีนี้ ครับผม โอ้ผู้ชมครับ ควันดีมากๆเลยนะครับ ขี้วัวของคุณยายเนาะได้เรื่องเลยนะคุณยายเนาะ
จ้า
ต้องเปียกด้วยใช่ไหมครับคุณยาย
จ้าชื้นๆแหละ
ชื้นๆเนาะ
จ้า
ครับผมใช้ได้เลยนะครับอันนี้อยู่ได้ทั้งคืนเลย
จ้า
วัวนอนสบายเลยนะครับ ตอนนี้คุณยายก็ลดพวกหัวอาหารอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เกลือแร่ครับ
เกลือแร่
ลดเหมือนกัน
ลดเหมือนกัน
แก้ปัญหายังไงครับเกลือแร่
ก็ไม่ก็เอาเกลือใส่น้ำให้วัวกินเอา
อ๋อโอเคอย่างนี้เอา
<laughs> จ้ะ
ลงทุนน้อยด้วยเนาะ
ลงทุนน้อย
<laughs> ครับผมค่าเกลือเดือนหนึ่งเท่าไหร่คุณยาย
ค่ะโอ้ไม่แพงหรอก
ถึงไหม100
มันไม่ถึงหรอกจ้ะ
อ๋อแต่ก็ช่วยได้ใช่ไหม
จ้ะ แต่ก็ช่วยได้
ครับผมแสดงว่าถ้าเกลือผสมน้ำนี่วัวก็อยู่ได้นะผมว่าเนาะมีเกลือแร่เหมือนกันเนาะ
จ้ะอยู่ได้ จ้ะ
ครับผมตอนนี้คุณยายก็ลดหมดทุกอย่างแล้วเนาะ
จ้ะ
หัวอาหารก็ไม่มีแล้ว
อาหารก็ไม่มีแล้ว
ครับผม อาหารเสริมก็ไม่มีเกลือแร่ก็ไม่มี
จ้ะ
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเตรียมแบบต้องมีสถานที่ปลูกหญ้าไว้ก่อน ทำอันนั้นอะไรนะที่เอาไว้ฟางนะก่อน
ครับผม
จะทำเหมือนยาจ้ะ <laughs> จ้ะ
เหมือนป้า <laughs> ครับผมโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณยาย